สวัสดีครับ ผมอนันต์มิตรคำ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ สังกัดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย สำนักงานสาธารณสุขอำเภอกงไกรลาศรับผิดชอบรพสตในเขตจำนวน สิบสี่ แห่ง สิบเอ็ด ตำบล มีประชากรประมาณ หกหมื่นหกพัน กว่าคน วิสัยทัศน์ของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอกงไกรลาศคือ คนกงไกรลาศสุขภาพดี ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วม น้อมนำปรัชญาพอเพียง สู่สุขภาพที่ยั่งยืน ผมเป็นนจพผู้รับผิดชอบผู้พิการ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอกงไกรลาศมีผู้พิการหนึ่งท่านคือ นางสาววรรณีจรสุขเสงี่ยม ซึ่งเข้ามาทำงานที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอกงไกรลาศตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา และได้รับการต่อสัญญาเป็นประจำทุกปี
สำหรับภารกิจที่ได้รับมอบหมายของผู้พิการนางวณีจรสุขเสงี่ยมนะครับ หนึ่ง บริการจัดทำและบันทึกข้อมูล บริการจัดทำและจัดเก็บเอกสาร บริการตรวจคัดกรองผู้มารับบริการ บริการสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ บริการให้ข้อมูลและอำนวยความสะดวกผู้มาติดต่อ บริการดูแลความสะอาดและจัดเตรียมสถานที่ บริการดูแลพัฒนาภูมิทัศน์ สำหรับแนวทางการพัฒนาทักษะและความสามารถของผู้พิการนะครับ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอกงไกรลาศได้มีแนวทางในเรื่องของการพัฒนาคือให้เข้าร่วมการอบรมกับเจ้าหน้าที่ในส่วนของการพัฒนาทักษะของการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ โปรแกรมการใช้งานในการจัดทำเอกสารเพื่อพัฒนาความรู้ต่างๆ รวมถึงในการเข้าร่วมการทำงานในชุมชนในเรื่องของการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการให้บริการในชุมชน ก่อนที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอกงไกรลาศจะรับผู้พิการเข้ามาทำงาน เนื่องด้วยก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอกงไกรลาศมีจำนวนน้อย ในการที่จะรับผู้มารับบริการและผู้มาติดต่องานนั้นทำให้เกิดความไม่สะดวก เนื่องด้วยเจ้าหน้าที่อาจจะต้องติดภารกิจในเรื่องของออกนอกสถานที่ แต่พอเรารับผู้พิการเข้ามาทำงานแล้วทำให้มีความสะดวกในเรื่องของการรับผู้บริการสร้างความพึงพอใจให้กับผู้รับบริการเป็นอย่างมาก นอกจากนี้สิ่งแวดล้อมที่อยู่ภายในและภายนอกของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอกงไกรลาศก่อนหน้าที่จะมีผู้พิการ มีความไม่สะอาดและไม่เป็นระเบียบ แต่พอเรารับผู้พิการเข้ามาทำงานทำให้ความสะอาด มีความสะอาดมากขึ้น และมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น และส่งผลให้ผู้มารับบริการมีความพึงพอใจ และเข้ามารับบริการและมาติดต่องานอย่างมีความสุข
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววันนีจรสุขเสงี่ยม เป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวค่ะ ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่สี่แล้วค่ะ ที่ดิฉันได้รับการจ้างงานจากทางนวัตกรรมทางสังคมนะคะ ดิฉันมีความภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ได้ทำงานในหน่วยงานราชการ สถานที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอกงไกรลาศซึ่งก็มีพี่ๆน้องๆ มีแต่คนน่ารักใจดีคอยแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน เกี่ยวกับเรื่องการใช้คอมพิวเตอร์ เกี่ยวกับการวางตัวให้เหมาะสม และดิฉันยังสามารถนำไปใช้ในกิจวัตรประจำวันได้อีกด้วยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณทางบริษัทเปาโลเมดิกจำกัดมากๆเลยค่ะ ที่ให้โอกาสผู้พิการได้มีงานทำนะคะ ได้มีเงินเดือนที่มั่นคง
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head.